สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เจ๊แดงก็อยู่ที่ต้นโพทองนะคะ นู้มองไปสีทองเหลืองอลาม คนกำลังมุ่งดูเนาะค่ะ แม้ขึ้นต้นพูดไทยทุกคลิปติ พอลงท้ายแล้วพูดลาวติ โอ้ยไทยหรือลาวก็ฟังกันเถอะค่ะท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ๊แดงแน่ ไทยบ่ลาวก็ ส่วนมากเขาฟังอีสานออกหมดทุกคนเด้อเนาะ ค่ะ มีคนมากราบไหว้เรื่อยๆค่ะท่านผู้ชม ถ้าย่อยมาก รอวันที่สิบสองจะมี ปู่มาร่างทรงมาบวงสรวงอีกนะคะ วันที่สิบสอง พบกับเจ๊แดงได้ที่นี่ เอาจับเงินจับทองมากให้คือเก่า <laughs> เอาโศกน้ำน้ำตะของดีๆโชคลาภวาสนา เสี่ยงดวงกันไปเนาะ จับเงินจับทองก็มี ผลด้านโชคลาภค้าขาย ร่ำรวยเงินเข้าทุกทางทุกด้านนะคะ เจ๊แดงกับจีน้ำมาน้ำอยู่กับเดือนสกาว นะคะ แต่ว่าลายเจ๊แดงน่ะลาย ศูนย์แปดห้าศูนย์หนึ่งสองสองศูนย์แปดสองเนี่ยมองมอง เรามองเห็นหมดเราอ่านข้อความหมดค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าเราตอบกลับคุณจะไม่เห็นเราเลย เราตอบกลับจะไม่มีใครเห็นเรานะคะ งดใช้ลายนั้นไปก่อนนะคะ ใช้ลายใหม่ ศูนย์แปดสองแปดห้าสี่สองสี่หนึ่งเก้า เนาะ นี่ค่ะ ให้ดูบรรยากาศก่อนเดือนสกาวเพิ่นไปกินข้าวอยู่โรงครัวได้ยินแต่เสียงวากวากอยู่ ดูบรรยากาศในวันนี้วันที่สิบค่ะ วันที่สิบตอนเที่ยงเนาะ วันที่สิบสองเนี่ย อาจจะไม่มีหมองนั่งหมองยืนนะคะ คนสิหลายเนาะ เบิ่งหยังค่ะ
เบิ่งตัวเลข
เบิ่งตัวเลขจ้ะ
ตัวเลขอยู่ใบไม้บ่ค่ะ
บ่จ้ะอยู่ลำต้นนั่นน่ะ
อยู่ลำต้น
นั่นเลขสองนั่นเนี่ยนั่น
เลขสอง
สองหยังสันดิเดี๋ยวนี้
อ๋อต้นเพิ่นกระแดงเป็นสีชมพูเนาะ
อยู่ตาทั้ง
เมื่อนั้นเจ๊แดงเห็นเป็นหกเจ็ดหนึ่งนะ นี่มือนี้มากก็ยังเห็นอยู่ หกเจ็ด
เป็นเลขสองคือเลขสองตัวเดียว
นี่อยู่อยู่โค่นต้นนี่ทั้งใต้ นี่ทั้งนี้
จ้ะ นั่น
นี่ หก
เห็นบ่เห็น
หก
หกเจ็ดตรงกลางแล้วก็หนึ่งทั้งใต้นะแม่
แดงแดงนี่ แดงเออแดงคือคือ
ข่อยเห็นหกสี่ดิเจ๊แดง
เป็นเลขสองตัวเดียวสองหยังสันดิ
เนี่ยมันจะเป็นแมนอยู่
หกสี่ดิ
บางที่
เห็นงาม
เจ๊แดง
ก็คือเป็นสี่คือเป็นห้า
เนี่ยเป็นหยังเนาะปูใหญ่
หกสี่
มองแต่เจ็ดหนึ่งเนี่ยมันชัดอยู่
เห็นบ่
ก็เห็นอยู่นี่
ว่าเป็นเห็นตัวใด
เพิ่นบ่ให้เขาไปทาแป้งได้บ่
บ่บ่อย่าเข้าไป
บ่ได้ให้ทาจ้ะ
รบกวนเพิ่นก็สิเหี่ยวเฉาคือคนน่ะเพิ่นว่าเหี่ยวเฉาเหมือนจิตใจของคนว่าซั่นว่าอ้าว มันก็ต้องมีเฉามันก็ต้องมีบานล่ะแต่ละมื้อแต่ละวันเนาะ
ค่ะ ถ้าใบเพิ่นแห้งจังซี่ติ
เออบางมื้อก็สิเศร้าหมองบางมื้อก็สิสุข
สองโตนี่เป็นหยังเนาะสามโตนี่เป็นหยังเนาะ
เริ่มพัดใบแล้วคุณยายเพราะว่าใบใบไม้เริ่มออกมาแล้วอันบ่สีชมพูน่ะ
พัดใบ แม่น
สิโลนไหมแล้ว
ตอนก่อนน่ะมาหวดก่อนหล่นพร้อมกันเนาะ
ค่ะแม่
แล้วก็เอาขึ้นมาพร้อมกันนี่จะงามเลย
ขึ้นพร้อมกันร่อนพร้อมกัน
แต่ว่างวดนี่
แถวแถวนี้อยู่ดนเด้
ทั้งเทิงนั่นคือหก
เพิ่นแบบว่าเพิ่นอยู่ดน
บ่
แต่ว่าทั้งใต้นี่คือสอง
อืม
เทิงๆตัวน้อยๆเห็นบ่
เออตัวดำดำ
เพื่อสิล้นพร้อมกันภายใน
อืม
ตัวแดงๆนั่นสองเนี่ย
ฝนน่ะนี่นะฝนเพิ่นกินน้ำอิ่ม
คือหกสองบ่
กินน้ำอิ่มแล้วใบสิหล่นยาก
หนึ่ง
ใบไม้เริ่ม
อืม
เป็นหกอยู่เดะยายเออเป็นสองอยู่แต่ว่าหกแม่นบ่
แต่ว่าหกนั่นทางเป็นบ่ชัดแต่ว่าตัวสองนี่งามค่ะเออ
คือว่าแหวนนี่
อยู่ต้นบ่ค่ะ
จ้านี่แม่
หกบ่ชัด
นี่แม่เจ๊
สองชัดแม่นบ่
จ้าแดงแดงอะแม่เจ๊
อ๋อจุดจุดแดงแดง
นี่ จ้า นะ
จุดแดงแดงสองจุดบ่
จ้า
ทั้งเออจ้า อันแดงแดง
ต้นอยู่ขวามือนั่นบ่หรือต้นกลาง
นี่ต้นต้นต้นกลางล่ะจ้า
อยู่รอตาเพิ่น
ต้นกลางเลยบ่
เทิงตาขึ้นไปนั่น
เทิงตา
เลข จ้าเลขสองนั่นแดงจึ้งครึ่งอยู่
อ๋อเทิงเทิงเลขสองน้อยๆนั่นบ่
แต่ว่า ใหญ่ๆเติบดิจ้านั่น
พุ่นขึ้นไปเทิงพุ่นบ่
นี่มา
อยู่ตาใดต้นที่กลางหรือต้นที่
ตรงกลาง
ต้นกลางนั่นล่ะจ้ะต้นที่มีตาเนี่ยละเป็นล่ำขึ้นไปนะ
ต้นกลางเลยลำ เออ เลยตามันขึ้นไปนั่น
นั่น จ้า
ตัวแดงๆนั่นเลขสอง
นั่นเลข เลขสอง จ้าแต่ว่าตัว
มันก็น้อยอยู่
ตัวข้างหน้านั่นแม่นอีหยังสันนี้คือ
มันตัวน้อย
อืม
หกบ่หรือแม่นหยังสันนี้
อืม
คือหนึ่งนี่ บ่
แม่นคือหนึ่ง
คือหนึ่งตัวหัน
อืม
ทั้งไตมันจังเป็นหกสี่คักนี่
คือหกดิ
แม่นทั้งใต้นี่เงามันนี่จังเป็นหก
หกสี่นี่
อืมเป็นสี่บ่จะว่า
อืมหกสี่
เจ๊แดงมันเห็นหกเห็นสี่เจ็ด
แต่ว่าสองน่ะงาม
อืมหกอยู่ทั้ง
เห็นหนึ่ง
อีหลีน่ะ
เทิง
หกตั้งเทิง
สี่อยู่ทั้งใต้
สองงามอีหลีเนาะแต่ว่าจักสิสองหยัง
บ่ หกสี่อีกบ่ มองไกลๆเห็นสองบ่ มันก็เป็นสีแดงแต่เลขสองนอกนั้นก็เป็นสีดำเนาะ
จ้า จังว่ามันล่ะมันเห็นเลข สีแดงแดงหันเลขสองแดงอีหลีจ้า
เอาโศกไผโศกมัน บุญไผบุญมันที่เพิ่นให้เนาะ
คือเลขหกบ่สันนี้นี่เป็นคือว่าแหวนนี่
อ๋อ อ๋อ ข้างข้างหน้านั่นบ่
จ้า
ตาเจ๊แดงก็แฮ่งบ่ดีใส่แว่นตาอยู่
ใส่แว่นตาแล้วก็บ่ดี
<laughs> มื้อนี้เขานัดเอาแว่นบ่ทันไปเอา ตัดใหม่ อันนี้มั่วแล้ว
หกสองบ่
หกสอง
สองงามงาม
สองงามอยู่แต่ว่าแต่
แดงจึ้งครึ่ง
บ่
ข้างหน้ามันบ่เห็นมันดำอะนะ สองแดงอีหลี
เหมือนกันเราได้สองเราก็ใส่สองห้านำเลขดังนำเขาเจ้านี่เป็นหยัง
จ้า สองห้าสองหกนี่ล่ะเนาะ
สองห้าสองเก้า
บ่
อืม
เจ๊แดงมีกระจับเงินกระจับทองอยู่ติ
เจมักสองเก้าบ่
มีอยู่ค่ะมานำอยู่
คู่เท่าใดล่ะ
คู่เท่าใดติ คันส่งไปทางไปรษณีย์ก็สิแพงอยู่ค่ะประมาณห้าร้อยกว่าบาทรวมค่าส่ง แต่ว่าถ้ามาจั่งซี้เจ๊แดงก็บ่แพงเดะ
เท่าไหร่จ้ะ
บ่แพงเพราะเอาค่าส่ง
<laughs> ถามว่าบ่เอาค่าส่งล่ะเดี๋ยวนี้
<laughs> ถ้ามารับกับเจ๊แดงที่ต้นโพธิ์บ่เอาค่าส่ง เจ๊แดงใจดี
จ้า
<laughs>
คือสิหันไปจังสี่เป็นเลขเก้าซะ
อ้าว
เนาะ คือว่าแหวนนี่ล่ะทั้งหน้า
มันงอ มันงอคือบ่แหวนเหรอมันต้องเป็นเลขหนึ่งแหม่เบิ่ง
อืม บ่
ว่าแหวนนั่นล่ะข้อยว่า
เออ
ว่าแหวนนี่
เลขไทยบ่
เลขไทยแหม
เอาเป็นหกก็ได้เป็นหนึ่งก็ได้หรือเป็นเก้า
เป็นหกนั่นล่ะ
แต่ว่าบ่อวย
เป็นเก้าซะมั้ง
เออเป็น
อืมอ่านใส่เลขเจ้าของนี่ <laughs>
หนึ่งกับสองหา
หกสี่กับสองห้า แต่ว่าก็เห็นหกสี่อยู่ล่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮฮาพาม่วน
ครับสวัสดีครับเจ๊แดงคนเดิม
พรศิลป์เนาะค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนคลับสวัสดีเดือนสกาวโอ้สวย สวยหรูคุณนะ
มือมือนี้เดือนสกาวสวย
คุณนะ โอ้ ตาเจ๊แดง
ดูแอดมินเรา
พอดี
มีแต่ช่องใหญ่ๆ
มีแต่ส่องมาก
นะ
วันนี้มาเจอกันโดยไม่ได้นัดหมาย
มีแต่แต่นักข่าว
มีแต่นักข่าวพี่น้อง
นะคะ
เออ
มานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปสอบถามก่อนว่ามาจาก
มีแต่นักข่าว มีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ตามล่าหาหวย
ตามล่าค่ะ เจ๊มาแต่ใส่แน่แล้วนี่จ้ะ
มาแม่หมูตกคกร้านส้มตำ มาหมู่ว่านนี่ไปพุ่น ไปเมื่อหน้ากลาง ว่าไปน้ำบ่ต้นหมาก
เห็นอยู่เห็นอยู่
คล้ายพญานาค เอามาถ่ายแตะกันนี่แหละเฮ้า
มันมีเท่านี้
ท่านผู้ชมบ่ท่านเคยเห็นหน้าเฮฮาภาพมวลเนาะค่ะ
ครับเบิ่งเบิ่งครับเฮฮาพามวนเพียงใดรอครับบ่พี่น้อง
น่ะนั่น <laughs> รอคัก
<laughs>
รอจนเหลา
เห็นอย่างนอก
อันนี้ก็มณีรัต Channel ค่ะ
จ้าจ้าจ้า
รัตมณี
บัตรมานี่ค่ะ
รัตมณี Channel
ใส่แม่
อืม ฮือห้ากันได้เจ๊แดงเห็นมาแล้ว
สองหยัง ข้างหน้าน่ะดำๆเป็นจุดนั่นมัน
เพิ่นว่าเลขสอง
ว่าแหวนนี่
ตาไม่นะบอก
ข้างขึ้นไปเห็นไหม
ตาไหม้ตั้งตาไหม้กันไปค่ะ
ยุใบ ยุใบเฮือต้น
พุ่นวุ่นล่ำกลางดังเทิงเลยตาม
เริ่มต้นเลยไหมจ๊ะ
นั่นนั่นเลขแดงๆ
ไม่ขึ้นไปนั่นนะ
นั่นจ้ะ
จึ้งๆนี่นะเลขสอง
เห็นเป็นตัวใดล่ะครับ
เลขสองแดงครึ่งครึ่ง
เห็นเป็นตัวใด
นั่นฝากตาไหม้
ไหมจ้ะ
เห็นเลขสองมาสั่นเป็นว่า
ขึ้นไปนั่นล่ะ เห็นบ่
ขึ้นมาเห็นเลขสองแดง
เห็นเลขสองบ่
แดงเลยบอกค่ะ
เห็นเลขสอง
สองอย่าง
แดงละแดงจึ้งครึ่งอยู่นั่นน่ะ
เลขสองแดงจึงครึ่งนะครับมุงดูเลขสองแดง
นี่แหละนะจ้ะ
เออแม่น
จึงครึ่งพี่น้อง
ครึ่งสองแล้วมีหยังอีกแม่
แดงอีหลี
คือว่าแหวนนี่ล่ะ
คือว่าแบบนี้ว่า
แต่ว่ามันเป็นตัวใดว่าแหวนนี่คือเลขหนึ่ง
ตัวแดงงามอยู่
ว่าแหวนคือเจ็ดนะครับ
เลข ฮะ
เจ็ดก็ได้
ว่าแหวนก็เจ็ดจังได
ว่าแหวนคือเลข สองเจ็ด
อาจจะเป็นตัวเลขหก
ว่าแหวนกับว่าหกกับเก้าบ่
โอ้ เออไม่สองเจ็ดก็สองหก
ว่าแหวน
เออ
ครับ
เออเป็นหกเป็นเก้าได้
เป็นหกเป็นเก้าก็ได้
สองเก้า
จากหนองหานท่านผู้ชมเห็นตัวสองเห็นเลขสองแดงจึง
อาจจะเป็นหกสองหรือเก้าสองไปจังซั่นล่ะ
จ้า
แต่ว่าเลขสองนี่งามอีหลีนั่น
ที่จากน้องหานนะครับเห็นตัวเลขแทน
อืม เอา
แต่คือว่าถามเจ๊แดงเนี่ยเจ๊แดงเห็นตัวใด
เจ๊เห็นตัวใดซั่น
<laughs> เห็นตั้งแต่มือมานั่น
ปริศนา
จนมือนี้ยังเห็นคือเก่าอยู่นั่น
เอาเจเห็นตัวใดเจ
เนี่ยอยู่ทางใต้นั่นมือนั่นก็มาซองเลยเด้นั่น
ใส่นอแดงจึงคืง
มานำกันว่าไงคะ
ใส่ตัวใด
ยังว่า
โอ้แม่นอีหลีนั่นแดงจึงคืงอีหลี
เนี่ย
เออแดงจึ้ง
เห็นแล้ว
หก
ครึ่งอีหลีเลขสองแหละแต่ว่า
เจ็ด หนึ่ง
ไงหนู
ทางนานั่นคือว่าแหวนเนี่ยสิเป็นเก้าหรือเป็นหกไปจังซั่นบ่
ใส่แมสซี่ได้สิในกล่อง
ค่ะคุณแม่มาจากหนองหานเนาะค่ะเนาะเห็นเห็นตัวเลขกับขาซองเนี่ยค่ะ
จ้า ว่าบ่อันสองเก้ากับสองหกเออบ่บ่บ่หกเก้าโอนอีหยังก็ละหกสอง
ค่ะ
เก้าสอง
ค่ะคุณแม่มาจากหนองหานเนาะค่ะ
ถึงสิล่ะ
โอ้
จ้า
เพิ่งมาครั้งแรกเนาะค่ะเนาะ
ยแมนแมน
จ้า
หกสองเก้าสอง
แต่ว่าเลขสองนี่แดงจึ้งครึ่งล่ะแต่ว่าข้างหน้า
เห็นว่าเลขสองแดงจึงขึงนะคะคุณผู้ชม
โอ้ย
นี่นี่ มองลำต้นที่ที่ต้นที่สามต้นยุกลาง
แดงจึ้งครึ่ง
เลขสองแดงจึ้งครึ่ง
ขึ้นน้ำขึ้นไปน้ำขึ้นไปน้ำขึ้นไป
แล้วคุณแม่เห็นตัวใดค่ะนี่คนนี่
นั่น
ก็นี่เห็นหกสี่
โอ้เห็นหก
เพิ่นเห็นหกสี่
เพิ่มเป็นบ่
จ้าอยู่ข้างล่างอยู่แดง
อ๋อเห็นแล้ว
นี่ มองเจ๊แดงเห็นนี่แหละมองเจ๊แดงเห็นหกเจ็ดหนึ่งล่ะ
คุณแม่เห็นหก
บ่หกเจ็ดหนึ่งกับสี่เจ็ดหนึ่งเนี่ยถ้าเงามันนี่แหม่
เห็นอยู่ตรงนั้น
เงานี่แหม่ทั้งบนเป็นเลขหก
มันเห็นหกหนึ่งมันเห็นหกหนึ่ง
หนึ่งทั้งเทิงน่ะมันบ่
นี่นี่มันเห็นอยู่ตรงนี้
ร่ำรวยถูกหวยกันทั่วหน้า
แม่
ตัวใด
หกหนึ่ง
หกหนึ่งคือกันน่ะ
แอดมินแอดมิน
นี่ตรงนี้เห็นป่ะนี่
เออมันเป็นหกหนึ่ง
นี่ หกหนึ่ง
แอดมินแอดมิน
แล้วก็หกเจ็ดหนึ่ง
ยังมาเห็นเลยหกหนึ่ง
แอดมินหมดเห็นหกหนึ่งค่ะ
แอดมินมดของเรานะคะเห็นหกหนึ่งนะคะ
ก็บ่
ก็
ก็เห็นตัวเดียวกันคือเก่าบ่ไป
สองนี่งามอีหลี
แม่เพิ่นว่าเห็น
เจ็ดหนึ่ง
เข้ามาตลอดนี่จนนับงวดบ่ได้เห็นบ่ครับ
นับลง
นับ
ถูกมาจากงวดเจ็ดสิบสองหรือเจ็ดสิบสี่งวด
บ่ว่าตานนั่นดอก
ได้
ถูกมาหลายงวดปานนั้นหรืองวดนี้ไม่เห็นเลยมัน
บ่ได้ถูกหลายปานนั้นดอกเพราะก็ถูกว่า
เจ๊แดงใบหวยแล้วเด้
อ๋อ
ว่าเขา
เจ็ดสิบสองกับเจ็ดสิบสี่นี่
เห็นหกสี่
หกอยู่ทั้งเทิง
ท่านผู้ชมวันนี้เห็นหก
หกสี่
หกสี่นะครับคุณป้า
เอาเดี๋ยวที่ว่าสองสั่น
เอายายอ้อย
คนนั้นบ่เห็นสองอ๋อ
หนึ่งเห็นสอง
นี่
เห็นหกสอง
เห็นสองแดง
ผู้หนึ่งเห็นหกสองผู้หนึ่งเห็นหกสี่
แต่ว่าคุณป้านี่คนผู้โชคดีมากต้นโพเห็นหกสี่เนาะ
เห็นหกสี่
ว่าบ่แหวน
ถูกมาตลอด
แต่ว่าเลข
มาตลอดเอาก็ถือหลายดอกก็ได้ใส่
ครับ
ก็เดี้ยงดี ดีกว่าผู้บ่ถูกอยู่
เบิดแต่ละคนละสองพันอยู่นี่ว่าหันอะไรว่าจุเขาพอดี
วันนี้สิได้หลายล่ะคุณแม่
อาจารย์บ่บอกกันอาจารย์บอกว่าอยู่ในโทรศัพท์ล่ะอาจารย์บอกว่าไม่ต้องกลับอาจารย์แปดห้าโบดแปดห้าตัวเดียวไม่ต้องกลับบัดนี้ได้ซื้อโต๊ดไว้สองแปดห้า
อ๋อ อืม
วันนี้ได้จากอาจารย์ไปครับ
วันนี้ได้หรือยัง
ได้ละ
เพื่อนให้
ได้ตัวใดครับ
ได้หกสี่นี่ล่ะ
หกสี่นี่แมันบ่ครับ
ซื้อหกสี่หกหนึ่งหกสองนี่ล่ะ
หกสี่หกหนึ่งจอยใจเด็ดสกาวด้วยบัตรหก
สี่หกหนึ่งหกสอง
เลข
เจ๊แดงจัดแล้วหกหนึ่งหกสี่นั่น
จัดมาหลาย
เทิงใบลอตเตอรี่
ซื้อแล้ว
หลวดมาหลายแล้วลอตเตอรี่สิจน
แต่ ว่า แต่ว่าข่อยซื้อหาสามนี่ข่อยฝันว่าหมากัดมือเขาก็เลยคืนเลย
หกห้าสาม
บอบอมาหันบ่คิดว่า
หกห้าสาม
ว่าบ่มา
ค่ะเพราะว่า
หาสามเนี่ยอย่าไป
ทำไม่ดี
ฝันบ่ดี
ค่ะ
จ้ะ
คือมั่นใจเมื่อนี้
หมากัดมันบ่แม่นถูกหรอบ่
ฮะ
หมากัดบ่แม่นมันถูกหรอบ่
บางที
มันขาบมือโจโลแต่ว่ามันบ่หนีมันบ่กัดแต่ว่ามันขาบมือซื่อ
นั่นแหละเพื่อนว่ามัน
มันมันถูกหรอบ่
สิว่าแปดห้าอยู่บ่แม่
มากัดนี่ฟันบ่ดีเด้ต้องแก้ความ
ดีมันเสี่ยงตัวเลขค่ะมันเสี่ยงเลข
ๆเสียงเลขไหม
อยู่มันอยู่ที่ส่วนบุคคล
เสียงเสียงตัวใดกับคุณแม่
เสียงกัน
หกห้าสาม
หาสาม
เสียงหาสามฟัน
แต่สำหรับมื้อนี้มาได้หกสี่
เออคืนเขาแล้ว
คืนแล้วตัวห้าสามคืนแล้ว
ขอให้มีโชคนะคะ
แต่ตัวใดฝันบ่ดีคืนปั๊บ
อ๋อ
แล้วก็มีโชค
มามากัดก็แสดงว่ามัน
คุณแม่มีโชคด้วยค่ะเด้องวันนี้นะคะที่ต้นโพเงินโพ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
สาธุสาธุสุขมันลำลำรวยๆไปน้ำกันค่ะท่านผู้ชมหกสี่ตามเพิ่นเออเจ๊แดงจัดไปแล้วหกสี่หกหนึ่งซื้อตัวคือกันเนาะ สอบตัวเก่างวดก่อนก็หกสี่เนาะอ่ะท่านผู้ชมลำล่ำรวยๆถูกหวยไปด้วยกัน
ค่ะ
อ่ะขอบขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะรวย
กระจับเงินจับทองครู
ๆมีมีมีเดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวให้ว่าแพงดอกกันเองมาส่งกับมือเออถ้าส่งทางไปรษณีย์นะแพง โอเคสวัสดีค่ะ
จ้า